นี่ทุกคน ทุกคนทุกคนได้ยินหรือเปล่าทุกคนเห็นหรือเปล่า เครื่องบินทหารกำลังบินไล่ล่า Bombardino Crocodilo อยู่น่าจะเพิ่งผ่านมาที่นี่ทุกคนเห็นหรือเปล่าถ้าเห็นก็คอมเมนต์บอกหน่อยพอได้ยินเสียงแล้วน่าจะกำลังมาทางนี้ได้ยินเสียงหรือเปล่า ว้าวอยู่ตรงนั้นไงทหารกำลังพยายามจับ Bombardino Crocodilo อยู่พวกมันยิงใส่เขาด้วยหนีไปแล้วแบบน่าสงสารทำไมพวกเขาถึงต้องไล่ Bombardino ด้วยพ่อเองก็ไม่รู้เหมือนกันเราควรจะช่วยเขาไหมนะพ่อก็ไม่แน่ใจพ่อจำเป็นต้องปล่อยโดรนแล้วจะลองตามเขาในอากาศให้ทุกคนได้ดู ต้องรีบปล่อยโดรนแล้ว พ่อกำลังบินขึ้นมาแล้วทุกคนพ่ออยากเห็น Bombardino Crocodilo อีกครั้งกับเครื่องบินทหารที่ไล่ล่าเขาอยู่ทำไมพวกเขาถึงไล่ล่ามันไม่ชัดเจนเลยแต่พวกเขายิงใส่และอยากทำลายเขาพ่อไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเลยพวกเขาบินวนอยู่ข้างบนตลอดแบบนี้จะต้องกลับมาอีกแน่ๆพ่อก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้บ้างบางทีพ่อจะช่วย Bombardino Crocodilo ได้พ่อรู้สึกสงสารเขานิดๆพวกเขาอาจจะจับเขาไปทำการทดลองพวกเขาอยู่ไหนนะหรือพวกเขาอาจจะอยู่ด้านล่างแล้วบางทีอาจจะโดนยิงแล้วตกอยู่กลางทุ่งไม่เห็นเขาเลยแฮะ Bombardino Crocodilo แล้วเครื่องบินทหารอยู่ไหนล่ะงั้นจะบินไปข้างหน้าต่อ นั่นไงที่ทุ่งสีเหลืองมีอะไรบางอย่างบินออกมาจากตรงนั้นน่ะเห็นหรือเปล่าบินตรงมาทางนี้เลยพวกมันจะไปไหนเนี่ยดูเหมือนว่า Bombardino Crocodilo บินตรงมาหาพ่อแล้วเขาบินหนีจากพวกมันเร็วมากเขาบินผ่านพ่อไปเร็วมากเลยว้าว Bombardino เพิ่งจะบินข้ามหัวพ่อไปเองและเครื่องบินทหารด้วยพ่อต้องรีบกลับลำโดรนแล้วเร็วเข้ามาเถอะโดรนพวกเขาไปไหนแล้วพ่อไม่เห็นเลยทุกคนเห็นหรือเปล่าพวกเขาไล่ Bombardino และยิงไปยิงมาแต่ว่าเขาก็หลบได้เฉียดฉิวเลยเก่งจริงๆเลยทำต่อไปนะใช่ไหมทุกคนพ่อก็สงสารเขานะแต่ทำไมพวกมันต้องไล่เขาด้วยอยากจะจับเขาเหรอว้าวบินผ่านไปแล้วผ่านไปเลยข้างบนที่ไหนสักที่พวกมันอยู่ไหนตอนที่พ่อพูดพ่อเผลอแป๊บเดียวเองโอ้พวกเขาบินไปอีกแล้วตอนนี้พ่อไม่รู้จะทำยังไงดีเลยบางทีพ่อจะลองใช้โดรนขวางทางพวกมันแต่มันอาจจะไม่เห็นพ่อแล้วก็พุ่งชนพ่อเอานะถ้าเกิดว่าโดนพุ่งชนเครื่องบินพวกนั้นอาจจะมีปัญหาแน่งั้นพ่อจะขอบินลงต่ำหน่อยแล้วกันใครจะไปรู้นะลองเสี่ยงสักหน่อยนี่ทุกคนอยู่ไหนกลับมาสิพวกมันบินผ่านหัวพ่ออยู่เรื่อยเลย นั่นไงอีกแล้วมาจากทุ่งสีเหลืองบินตรงมาหาพ่อเลยบินตรงมาแล้วบินตรงมาแล้วโอ้ไม่พวกเขาเลี้ยวขวา พ่อจ้องเขม็งเลยตอนนี้พ่อจับตาดูอยู่พ่อจับตาดูอยู่ตอนนี้พวกเขาบินออกไปไกลเรื่อยๆเลยโอเคพ่อจะบินไปทางนั้นบางทีพวกเขาอาจจะกลับมาเร็วๆนี้ตอนนี้อยู่ไหนนะตอนนี้พ่อมองไม่เห็นอะไรเลยมองเห็นอะไรกันหรือเปล่าทุกคนเดี๋ยวพ่อว่าพวกมันกำลังบินกลับมาทางนี้อีกแล้วอ่ะใช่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 บินตรงมาหาพ่อเลยบินตรงมาแล้ว ว้าวบินข้ามหัวพ่อไปเลยและเครื่องบินสองลำนั้นก็ด้วยโอ้พ่อเจอเรื่องบ้าอะไรเนี่ยนี่ทุกคนพ่อควรจะทำยังไงดีจะจับเขายังไงหรือว่าช่วยเขายังไงพ่อจะเบี่ยงเบนความสนใจเขายังไงดีตอนนี้เธออยู่ไหนแล้ว Bombardino Crocodilo พ่อไม่เห็นแล้ว อืมพวกเขาอยู่ไหนแล้วเอ้านั่นไงในก้อนเมฆเห็นแล้วพวกเขาบินอยู่ในก้อนเมฆแต่ไม่บินมาทางพ่อโถ่เอ้ยพ่อควรจะทำยังไงดีทุกคนช่วยคอมเมนต์บอกพ่อหน่อยว่าพ่อจะช่วย Bombardino Crocodilo ยังไงได้บ้างเขาเป็นคนดีใช่ไหมตามที่พ่อรู้ทุกคนเคยคอมเมนต์ในคลิปก่อนที่พ่อถ่ายเอาไว้ว่า Bombardino Crocodilo เขาดีและก็ทำดีถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ดูไปที่ช่องแองเกลิกโคสิกนะแล้วดูคลิปล่าสุดเลย Bombardino Crocodilo อยู่ในนั้นด้วยพร้อมกับทุงทุงซาฮัวและก็มีปลื้อปลื้อปะตะพิมด้วยทราลาเลโลทราลาล่าคาปูชิน่าบาเรลิน่าและก็อีกเพียบเลยล่ะทุกคนมีทั้งช้างติดกระบองเพชรแล้วก็แมวผสมกุ้งสารพัดสัตว์ประหลาดเต็มไปหมดเลยทุกคนไปดูที่ช่องแองเกลิกโคสิกแล้วจะเห็นหมดเลยโอ้พวกเขาไปไหนแล้วพ่อเห็นเขาแล้วทุกคนพวกเขากำลังบินมาทางพ่อเลยว้าวว้าวเกือบจะโดนแล้วอะทุกคนเห็นกันหรือเปล่าอะเครื่องบินบินเฉียดพ่อไปเลยโดรนเกือบจะพังแล้วนะเนี่ย Bombardino Crocodilo สุดยอดเลยหลบได้เฉียบมากแต่ว่าพ่อต้องถอยก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปขวางทางเขาถ้าพุ่งชนพ่อขึ้นมางานนี้โดรนกับพ่อดับคู่แน่พ่อไม่อยากทำให้เขาพังนะเขาหนีกันอยู่แท้ๆบางทีพ่อควรจะรีบโดรนกลับก่อนแล้วคิดแผนช่วยเขาดีกว่าผู้ทหารพวกนั้นใจร้ายจริงๆพ่อไม่อยากให้พวกเขาแตะต้องเขาเลยพ่อสงสารเขาเขาเป็นคนดีหรือสิ่งดีๆก็เถอะเขาแค่สิ่งมีชีวิตที่กลายเป็นเครื่องบินตัวจิ๋วและก็อยากจะหนีเท่านั้นเองพ่ออยากช่วยเขาพวกมันกำลังไล่ล่าเขาและจับเขาไปทำการทดลองอีกต่างหากก็แน่ละใครจะไม่อยากรู้เกี่ยวกับจระเข้ติดปีกเครื่องบินน่ะโอเคทุกคนพ่อจะกลับไปบ้านเอาโดรนเร็วพิเศษของพ่อมาก่อนบางทีพ่อจะทำอะไรได้จริงๆสักอย่างโดรนนั้นไวมากนะทุกคนมันอาจจะตามได้ทันหรือว่าดักพวกเขารอได้เลยด้วยซ้ำอ่ะโอ้โหนั่นไงดูนั่นสิดูดูพวกเขาอยู่บนท้องฟ้าเห็นกันหรือเปล่าพวกมันบินไปทางนู้นแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนั่น Bombardino ยิงเหรอเขายิงใส่เครื่องบินทหารด้วยโดนเข้าแล้วเครื่องบินทหารโดนเขาจังๆเลยตอนนี้ดูเหมือนเครื่องบินกำลังจะตกไปทางนู้นแล้วทุกคน Bombardino Crocodilo นี่มันบอมได้จริงๆด้วยเขามีจรวดติดตัวยิงใส่เครื่องบินเลยนะพ่อถ่ายไม่ทันตอนที่จรวดถูกยิงออกไปเสียดายสุดๆว้าวหรือพ่อควรจะไปดูนักบินคนนั้นดีไหมทุกคนว่าไงดีไปดูไหมนักบินตกหลังต้นไม้นั่นเองอ่ะไม่ไกลด้วยเอิมโอเคไปกันเลยทุกคนดูเหมือนว่าจะตกไม่ไกลจากที่พ่ออยู่ด้วยบินนำหน้าต่อไปอีกหน่อยอีกแป๊บเดียวก็ใกล้ถึงแล้วพ่อหวังว่า Bombardino จะรอดนะเพราะว่าเครื่องบินอีกลำก็ยังไล่เขาอยู่เลยวันนี้นี่มันวันอะไรผจญภัยสุดๆเลยทุกคนเอ้านั่นไง Bombardino อยู่ตรงนั้นน่ะตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นทุกคนดูสิเห็นกันหรือเปล่าโถ่เอ้ยพุ่มไม้บังหมดเลย เขาไปไหนแล้ว เขาหายไปไหนแล้ว ได้ยินเสียงไหมเขาบินอยู่แน่ๆนั่นไงตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นพวกเขาบินไปแล้วบินผ่านไปแล้วพวกเขาบินไปทางนั้นแล้วบินรอบตัวพ่อเลยพ่อสงสัยจริงๆว่าพวกนี้มีน้ำมันไม่จำกัดเลยหรือไงกันน่ะบินวนอยู่รอบตัวพ่อไม่มีหยุดเลยเครื่องบินแบบนี้ต้องถังน้ำมันใหญ่ขนาดไหนกันแน่เนี่ยทุกคนรู้ไหมว่าเครื่องบินจระเข้จะใช้น้ำมันยี่ห้ออะไรหรือว่าใช้น้ำมันอะไรหรือว่าอาจจะใช้ไฟฟ้าพ่อเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดว่าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกพ่อหน่อยนะ ตอนนี้พ่อใกล้ถึงจุดที่เครื่องบินทหารตกลงแล้วพ่อหวังว่าจะได้คุยกับนักบินนะเพราะว่าโอ้พระเจ้ามีร่มชูชีพกระโดดลงมาด้วยนี่ทุกคนเห็นหรือเปล่าเห็นตรงนั้นกันไหมนั่นเขากำลังร่อนลงมาต้องเป็นทหารอย่างแน่นอนต้องกระโดดตอนยิงแน่ๆแน่นอนอยู่แล้วทหารพวกนี้น่าจะมีปุ่มดีดตัวตอนนี้เขากำลังจะลงตรงทุ่งเหลืองนั่นพ่อเห็นเลยทุกคนเขากำลังจะลงโอเคพ่อจะพยายามวิ่งตามไปทางนี้มีถนนด้วยเห็นหรือเปล่าดีเลยพ่อกำลังมุ่งหน้าไปทางนั้นพ่อก็หวังว่าเขาจะไม่ทำอะไรพ่อนะเพราะว่าเขาเป็นทหารก็ต้องเห็นพ่อแน่แล้วอาจจะคิดว่าพ่อมายุ่งอะไรอีกแต่ไม่เป็นไรพ่อจะเข้าไปคุยดีๆพ่อจะไม่ทำอะไรผิดแค่จะคุยเฉยๆ เราต้องหานักบินให้เจอแล้วลองพูดคุยกับเขาดูบางทีพ่ออาจจะเกลี้ยกล่อมให้เขาเลิกโจมตี Bombardino Crocodilo ก็ได้แล้วให้เขาไปบอกนักบินอีกคนหนึ่งด้วยใครจะรู้ล่ะมันก็น่าลองดูใช่ไหมทุกคนเขาอยู่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเริ่มหลงทางแล้วให้ตายพ่อจะไปทุ่งนั้นยังไงไม่มีทางไปเลยโอเคต้องหาทางอ้อมแล้วกันเห็นหรือเปล่าทุกคนเราต้องอ้อมไปฝั่งนู้น มันไม่ง่ายเลยนะเนี่ย ต้องวิ่งต่ออีกหน่อย เขาน่าจะตกลงจากตรงนู้น เห็นทุ่งสีเหลืองไหม ที่ไหนสักแห่งในทุ่งนี้ โอเคไปกันเลย ดูเหมือนว่าพ่อจะเจอทางเข้าแล้วทางเข้าไปทุ่งสีเหลืองเยี่ยมมากหวังว่าพ่อจะเจอนักบินทันทีที่เข้าไปนะ ว้าวได้ยินไหมทุกคน Bombardino ยังบินอยู่เลยแล้วก็มีเสียงยิงด้วย ได้ยินหรือเปล่างั้นก็ดีเลย Bombardino ยังไม่ยอมแพ้พวกทหารยังไล่เขาไม่หยุด ทหารใช้น้ำมันอะไรเนี่ย ไม่หมดสักทีโอเคที่นี่คือทุ่งเหลืองเห็นทางเดินนั่นหรือเปล่า ไปทางนั้นเลย ทหารคนนั้นไปไหนแล้วหรือจะเป็นนักบินหรืออะไรสักอย่าง ว้าว เห็นแล้วทุกคน เขาอยู่ตรงกลางถนนนั่นน่ะ เขากำลังกระเพกขาอยู่ สวัสดีครับต้องการความช่วยเหลือไหมครับโอ้พลเรือนสวัสดีตอนบ่ายพวกเธออยู่ในรถกันหรือเปล่า อ๋อใช่อยู่ในรถมีอะไรเหรอ เออช่วยพาฉันกลับฐานที โอเคไม่มีปัญหาก่อนอื่นก่อนอื่นเอาฟ้าไปฐานยกเลิกการรับคน พลเรือนพาฉันมาแล้ว นี่คุณคุยกับใครอยู่แล้วคุณมาจากไหนอย่าถามเยอะเลยดีกว่าพวกเอาไปเถอะรถของนายอยู่ไหนก็ไม่ไกลจากที่นี่ประมาณห้านาทีถึง แต่ทำไมถึงไม่ยอมบอกอะไรเลยว่าคุณมาจากไหนหรือมาทำอะไรที่นี่ ฉันไม่สามารถบอกได้ ไปเถอะพูดน้อยทำให้มากพ่อเองก็จะไม่ขับไปไหนจนกว่าจะบอกพ่ออะไรสักอย่างฟังนะเฮียใหญ่ฉันไม่มีเวลามานั่งเถียง หันหลังกลับพาฉันไปที่รถขับไปที่ต้องการเข้าใจไหมวางปืนนั่นลง พ่อเป็นพลเรือน พ่อมาเพื่อช่วยนะ อยู่ในมือฉันเองเห็นไหม ไปเถอะพวกเราไม่มีเวลาแล้ว นายรีบเองนี่ พวกนายกำลังจะไล่ล่าจระเข้ใช่หรือเปล่าอ๋อ อะไรนะ ไม่ เดี๋ยวหยุด ต้องเร่งฝีเท้าแล้ว ช่างเขาเถอะ พ่อไม่ชอบเขาพ่อต้องช่วย Bombardino Crocodilo ทุกคนอยู่ตรงนี้แล้วไปกัน เอาโดรนที่เร็วเป็นพิเศษมาแล้วไปบินกันเลยพ่อหวังว่าจะเจอพวกเขาแถวนี้ถ้าเกิดว่ายังบินกันอยู่บางทีใครก็ไม่รู้อาจจะจับอีกลำไปแล้วยังไม่เห็นอะไรเลยโอเคถึงเวลาลงจากรถแล้วฟังเสียงรอบๆเหมือนจะได้ยินเสียงระเบิด เสียงเหมือน คงจะอยู่ใกล้ๆได้ยินไหมทุกคนน่าจะ อยู่ตรงนู้นใช่ต้องปล่อยโดรนแล้ว โอเคโดรนสุดปีศาจของพ่อบินขึ้นแล้วนะทุกคนไปกันเราจะตามจากรถไปด้วยเอาละทุกคนมาหาพวกเขากันพวกเธอก็ช่วยหาด้วยนะมันจะสนุกขึ้นมากเลยถ้าเกิดว่าทุกคนช่วยกันดูแล้วก็บอกตำแหน่งเห็นเครื่องบินไหมพ่อไม่เห็น Bombardino Crocodilo เลยและนักบินอีกคนที่กำลังไล่ล่าเขาอยู่ด้วยสงสัยนักบินที่พ่อปล่อยไว้ทำอะไรอยู่ น่าจะกลับฐานไปแล้วเขาคงจำได้ว่าขู่พ่อไว้ถ้าเกิดว่าไม่ทำแบบนั้นพ่อก็จะพาไปนะนะแต่ว่าแบบนี้พ่อก็ไม่ยุ่งด้วยหรอกต้องรู้วิธีคุยกับคนแบบจริงๆนะพวกเขาอยู่ไหนนะได้ยินแล้ว เหมือนฝันเอาโดรน เอฟ พี วี เร็วมานี่แต่ก็ยังตามไม่ทันเลย เดี๋ยวนั่นเสียงอะไร พวกเขามาแล้วพ่อไปผิดทางเอง พ่อจะเริ่มตามเขาแล้วทุกคน โอ้พ่อเห็นแล้วทุกคนพ่อบินตามทันแล้วตอนนี้พ่อบินกำลังบินอยู่ พ่ออยากจะบินตามให้ทันแต่ไม่ได้ เหมือนพ่อจะยังบินเร็วไม่พอ พวกเขาหนีไปแล้วไม่เป็นไรพ่อจับทันแน่โอเคพวกเขาเลี้ยวขวา ไปทางไหนนะ ทางนู้นว้าว ว้าว มันเลี้ยวเร็วมากเลย ขอร้องละโดรนเร็วเข้าเร็วกว่านี้อีกขอร้องละเร็วกว่านี้อีกนี่คือโหมดเทอร์โบแล้วนะทุกคนไปเลยไปเลยไปเลยเร็วขึ้นโอ้พวกเขาบินมาหาพ่อแล้วโอ้ไม่ เลี้ยวกลับเร็วมากบินไปทางนู้นแล้วพ่อมองหาอยู่มองหาอยู่พวกเขาอยู่ไหนไม่เห็นพวกเขาเลยเอ้านั่นข้างๆรถไฟพวกมันกำลังบินไปทางนั้น ขอร้องละโดรนเร่งเต็ม speed เลยทำไงให้มันพุ่งได้เต็ม speed นะรู้ว่ามันทำได้เร็วกว่านี้แต่ว่าตอนนี้มันช้าไปหน่อยถ้าเกิดว่าบินต่ำกว่านี้ก็จะเห็นว่ามันบินเร็วขนาดไหนโอ้บินไปไหนแล้วยิงเลย ใช่ยิงเลยเขายิงแล้วอย่าหยุดยิงหยุดยิง โอเคพ่อจะบินสูงขึ้นมากสูงขึ้นมากๆไม่รู้ ลองทำให้เครื่องบินนั่นลงบ้าง พ่อสงสาร Bombardino Crocodilo โอเคพวกเขาอยู่ไหน นั่นไงบินตรงมาทางพ่อแล้วเห็นกันหรือเปล่าทุกคน เขาบินตรงมาทางพ่อเลยโอเคพ่อเตรียมตัวพ่อใส่แว่นตาแล้วเอาละเริ่มเลยพ่อต้องชนพวกเขา Bombardino บินผ่านพ่อไป Bombardino ระวังด้วยระวังนะระวังเกือบชนพ่อแล้วอ่ะโอ้ไม่โดรนหายโอ้ไม่ โดรนหายไปแล้วอ่ะพ่อเสียโดรนไปแล้วอ่ะมันหายไปแล้วอ่ะพ่อรักโดรนมากพ่อช่วย Bombardino Crocodilo ได้ไหมพ่อทำลายเครื่องบินแต่หวังว่านักบินจะรอดแล้วพ่อไม่อยากทำร้ายนักบินเลยนี่ทุกคนพ่อทำถูกหรือว่าผิดคอมเมนต์บอกพ่อหน่อยพ่อควรทำแบบนี้ไหมหรือควรจะหาวิธีหยุดทางอื่นกับนักบินอาจจะพลาดไปก็ได้ท้ายที่สุดก็มีคนจริงอยู่ในนั้น เอ้าเดี๋ยวนั่นไงทุกคนดูสิ นั่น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 เห็นไหมนักบินพร้อมกับร่มชูชีพเขาตกลงมาพร้อมร่มโอเคทุกอย่างโอเคโอ้ Bombardino Crocodilo กำลังบินกลับบ้านนั่นไงทุกคน นั่นเขากำลังบินกลับบ้านเนี่ย คลิปก่อนหน้านี้ที่พ่อได้ถ่ายที่นี่ทุกคนได้ดูหรือเปล่า นั่นแหละที่มีมีมอิตาเลียนทั้งหมดทราลาเลโลทราลาลาบาเลริน่าคาปูชิน่าปรือปรือปตะปิมแล้วมีอีกหลายตัวเลยพ่อเองก็จำไม่ได้ทั้งหมดอยู่ในคลิปนั้นและตอนนี้ Bombardino บินกลับบ้านไปแล้วพ่อช่วยเขาได้ทุกคนพ่อทำได้ถ้าทุกคนคิดว่าใช่กดไลค์กดติดตามช่องไอกลิโคสิกด้วยนะแล้วเจอกันใหม่เร็วๆนี้ bye